เซรั่มกันแดดถ่านไม้ไผ่ Charcoalogy ปกป้องผิวทั้งจาก ยู วี และมลภาวะ
Cut ไร้อารมณ์ เข้าไม่ถึงสินค้า แก้ acting เฮ้ย ไปบีบเข้าใหม่ดิ ขอเล่นแบบ present สินค้าแบบดีมากเวอร์
ครับ ผู้กำกับอยากให้พรีเซนต์สินค้าแบบดีเว่อร์ Action
เซรั่มกันแดดถ่านไม้ไผ่ Charcoalogy ปกป้องผิวทั้งจาก ยู วี และมลภาวะ
พอ นี่ก็เล่นเวอร์ไป ใครเขาจะเชื่อ เอาแบบเล่นธรรมชาติอะได้ปะสั่ง
Action
เซรั่มกันแดดถ่านไม้ไผ่ Charcoalogy ปกป้องผิวทั้งจาก ยู วี และมล
มันไม่ใช่ธรรมชาติแบบนี้โว้ย มันเล่นแบบเหมือนคนใช้จริงๆอะเล่นเป็นไหม
โอ๊ย ก็ไม่เคยใช้จริงอ่ะ จะให้รู้สึกจริงได้ยังไง เขาจ้างให้มาเล่นเนี่ย เนื้อครีมยังไม่เคยแตะเลย
จริงพรีเซนเตอร์ส่วนใหญ่อะก็ไม่เคยใช้จริงๆหรอก
ไหน เล่นแบบคนใช้จริงเขาเล่นกันยังไง เล่นให้ดูดิ
ได้ เซรั่มกันแดดถ่านไม้ไผ่ Charcoalogy ปกป้องผิวทั้งจาก ยู วี และมลภาวะ คุมมันยาวนานไม่อุดตัน จะฝุ่นจะแดด ผิวก็ยังกระจ่างใส ที่สำคัญไม่มีส่วนผสมของน้ำมัน แอลกอฮอล์ ซิลิโคน และพาราเบน
อินมากเลยอ่ะ เล่นได้ยังไงเนี่ย
นั่นดิทำได้ไงอะพี่
ก็ใช้เองอยู่เนี่ย Charcoalogy เขายังมีโคลนล้างหน้าสูตร Purifying ช่วยคุมมัน ลดสาเหตุการเกิดสิว หรือถ้าหน้าไม่มัน ก็ใช้เจลล้างหน้าสูตรดีท็อกที่ช่วยล้างและปกป้องผิวจากมลภาวะ เนี่ย ผิวจะดีได้อะต้องปราศจากมลภาวะนะ และเนี่ย ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายอีกด้วย
อินจริง ใช้จริง ดีจริง อยากอินกับผิวดีอย่างยั่งยืนจากภายในสู่ภายนอก ต้อง Charcoalogy เพราะผิวดีไม่ใช่แค่การบำรุง